เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่หมู่บ้านบ้านคา จังหวัดราชบุรี ซึ่งต้องเผชิญผลของพิธีฝากเงา ที่บรรพบุรุษทำไว้เมื่อร้อยปีก่อนกับวัดป่าทองลึก พิธีนั้นคือการถวายเงา หรือมอบส่วนลึกของจิตวิญญาณ ให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมู่บ้าน และกับความสงบและความอยู่รอด แต่มีเงื่อนไขว่า ครบหนึ่งศตวรรษ เงาที่ฝากไว้ต้องถูกคืน หากไม่คืน ดงป่าจะมาเอาคืนด้วยวิธีของมันเอง โดยไม่เลือกว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เมื่อครบวาระ เหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นทั่วหมู่บ้าน ทั้งเงาที่ผิดธรรมชาติ เสียงสวดมนต์ในยามสาม เด็กเริ่มป่วยและละเมอเห็นพี่เณรไม่มีหน้า และร้ายที่สุดคือเด็กชายคนหนึ่งหายตัวไป โดยเหลือเพียงเงาที่ยังคงติดอยู่ที่พื้น ราวกับเจ้าของเงาไม่เคยจากไป ทำให้ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวว่า เงาที่เคยถูกฝากไว้กำลังกลับมาเรียกคืนทีละดวง ยายแสง ผู้เฒ่าที่รู้ประวัติศาสตร์ร้ายแรงที่สุด เปิดเผยว่าในพิธีเดิม เงาของคนทั้งหมู่บ้าน ถูกผูกไว้ที่วัดเพื่อความร่มเย็น และเมื่อครบหนึ่งร้อยปี เงาทั้งหมดต้องกลับไปอย่างสมบูรณ์ หากขัดขืน เงาใหม่ที่ไม่ใช่มนุษย์จะเข้ามาแทนที่ นั่นคือสาเหตุที่ผู้คนเริ่มเห็นเงาของตนผิดรูป และเด็กหลายคนรู้สึกว่ามีใครติดตามอยู่ข้างหลัง แม้ในที่สว่าง ไม่นานก็พบคำทำนายเก่าที่ระบุว่า ต้องมีผู้ที่เงาไม่ติดดิน มารับกรรมแทนหมู่บ้าน เพื่อชะลอวาระหรือผนึกพิธีให้สงบนิ่งอีกหนึ่งรอบ ผู้ที่ถูกชี้ชัดกลับเป็นเมย เด็กหญิงตัวเล็กที่เงาของเธอหายไป เหลือเพียงเงาในผ้ากาสาวพัสตร์ยืนแทน เหมือนผู้คุ้มกัน พ่อแม่เจ็บปวด แต่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ เพราะเงาทั้งหลายเริ่มรวมตัวกันพร้อมทวงคืน คืนพิธีสุดท้าย ขบวนเงานำเมยเข้าสู่ลานไซผูกเงา เงาโบราณและเสียงสวดที่ค่อยๆ ปรากฏเต็มผืนป่า เมยประกาศยอมรับเงาทั้งหมดแทนหมู่บ้าน ทำให้เงาที่หลงเหลือถูกดึงกลับสู่สถานที่เดิม ร่างของเธอค่อยๆเลือนหาย เหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัดป่าทองลึก หมู่บ้านรอดพ้นจากคำสัญญาเก่า เงากลับเป็นปกติ ชีวิตดำเนินต่อไปได้อีกหนึ่งวาระ ทว่าในยามสามของคืนเดือนมืด บางคนยังได้ยินเสียงเด็กสวดมนต์ลอยออกมาจากดงทองลึก ราวกับผู้เฝ้าวัดคนใหม่ ยังคงคอยเตือนว่า วาระหน้าจะต้องมาถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้